ทุกคนคิดว่าไอ้โลกในตัวละครแต่ละตัวละครในจักรวาลของเรานะฮะ ความจริงอ่ะมันไม่ ความจริงทุกคนคิดว่ามันจะไม่มีโรคใช่ไหม แบบโรคภัยภัยร้ายอะไรแบบเนี้ย แต่ว่ามันมีนะ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ มันจะมีโรคภัยอยู่ ก็จะเป็นอันนี้คือตรงเฟส1เฟส2เฟส3เฟส4นะฮะ อันนี้คือร่างเฟส4นะฮะ จะเป็นแบบพวกกลายพันธุ์ <laughs> ทุกคนสงสัยเชื้อไอ้ตรงนี้ไหมฮะ ใช่ มันคือเชื้อกำเนิด แต่ว่าอยากรู้ไหมฮะว่ามันคุ้นๆเหมือนเชื้ออะไรสักคนหนึ่ง <laughs> ใครมันเป็นคนผลิตเชื้อนี้นะ อยากรู้จัง อีดอกไหนมันผลิตนะอยากรู้จังเลยแป๊บนึง <laughs> หาไม่เจอ เจอแล้วอีดอกนี่นี่เอง <laughs> อีดอกทองเอ้ยเอ้ยแต่มันดอกดำนี่หว่า มันต้องเรียกว่าดอกดำ <laughs> นี่เลย ใช่ โรคภัยภัยร้าย แต่ดีนะอีดอกนี่มันมีอยู่สองร่างอะ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะจากภาพนี้ แป๊บหนึ่งนะ ชึบ ฮึบฮึบฮึบเอาออกก่อน ฮึบฮึบ โอเค นี่ฮะ ถึงแม้จะไม่มีลูกตาก็เถอะ แต่ว่าการติดเชื้อของหุ่นยนต์นะ โอ้ลืมไปว่านางเป็นหุ่นยนต์นะฮะ <laughs> ที่ไม่ได้วาดดวงตาเพราะกูขี้เกียจ เดี๋ยวกลับอันนี้ก่อน ทุกคนเห็นที่เขียนกันไหมฮะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเขียนว่าอะไร ที่เราเขียนมาก็ เอ๊ะแป๊บนึงนะมันแปลว่าอะไรวะ ขอไป search ก่อนนะฮะ ดีอะไรวะ แป๊บหนึ่งนะ มันคืออะไรวะ กูจำไม่ได้ว่ากูเอาชื่อนี้มาจากไหน จำได้ว่าชื่อนี้มีความหมายอะไรสักอย่าง แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ ภาษาอังกฤษ D O O M U E N I N G โอเคนี่ดูดิ มันคืออะไรวะ กูลืมจำได้ว่าเป็นชื่อดอกไม้อะแต่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรจำได้ว่านางชื่อดอกไม้นะ แต่เป็นชื่ออะไรไม่รู้กูอ่านไม่ออก กูไม่รู้มันชื่ออะไรนะแต่ไม่รู้จริงๆ ชื่อดอกไม้ที่อะไรกูไม่รู้อะดูแป๊บ ดูรูปภาพเอาแป๊บนึงนะ มันจำได้ว่าหาความหมายดอกไม้สีฟ้ามั้ง เดี๋ยวขอหาแป๊บนึงนะ ดีตัวใหญ่อยู่ไหนวะ O O M U E กดผิด E N เชฟแล้วก็ N เนาะ G มันคืออะไรวะ กูลืมดูรูปภาพนะ แล้วไงมันมีอันนี้วะ โอ้ คนนี้น่ากลัวมากเลย น่ากลัวมากเลยเหมือนหุ่นเลยแฮะ เขาทารองพื้นเยอะหรือเปล่าวะ โอเค น่าจะเป็นดอกนี้นะฮะที่จำได้ ดอกนี้ น่าจะเป็นดอกนี้นะ ชื่อน่าจะใช่เลยเนี่ยตรงเนี้ย ดูเหมือนจริง คืออะไรวะ อ๋อนี่ดอกไม้ปลอม แต่มันคล้ายๆแบบนี้เลยนะ ประมาณนี้นะดอกไม้แบบนี้ คือชื่อดอกไม้มันชื่อแบบนี้อ๋ออันนี้น่าจะใช่นั่นแหละ ถูกละนะฮะ ดีนะไอ้ดอกนั่นมีสองร่างอะแน่มันก็สวยอะโดนลมกระทืบแน่ อย่างเหมือนไอตัวอีดอกเนี่ยตัวหนึ่งนะอยู่ไหนวะซึ่งนางก็มีสองร่างนะฮะ รู้ไหมร่างอะไร น่าจะรู้อยู่แล้วว่า นี่ไง กูเอง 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 อีดอกนั่นคือกูเอง ก็จะเป็นแทนถึงแต่ว่าไม่ค่อยวาดนะฮะ ก็อีดอกนี่ ไอเวท <laughs> ตัวด่าตัวเอง ด่าตัวละครที่ตัวเองวาดเอง <laughs> โคตรดี อันนี้คือตัวละครที่เพื่อนเรา ที่เราทำวาดให้อะนะ ซึ่งมันบอกให้กูวาดให้ แต่มันไม่จ้าง มันไม่ให้ตังค์กูสักนิดหนึ่งอะ ขอ1 บาทก็ยังดีอะนะ ถูกปะ ไม่ถูกก็ได้เดี๋ยวเพื่อนกูมาด่า เอาจริงๆนะ ภาพที่กูวาดใหม่คือ หน้าเองเหมือนยักษ์มากเลยค่ะ แล้วยังมีความเป็นลันลา <laughs> ลันลา แต่อันนี้คือมึงตัวอะไรเนี่ย กูไม่น่าวาดเลยอะน่ากลัวมากเลยคนนี้ น่ากลัวจริงๆเลย ลืมไปไม่รู้จะมีอะไรพูดแล้ว ให้ทุกคนไปดูเอาเองแล้วกันนะเดี๋ยวกูโพสให้นะฮะ